เจอนิกแล้วนะครับสำหรับสายสมาชิกบิ๊กโบ๊ทกับไม้นะตาไปซ่องวันพอดีว่าไม่สบายครับวันนี้กลับมาแล้วครับพร้อมกับมีตัวหลักตัวจอบมาฝากปีพีซี่คูนะครับศึกวันลุมพินีสัปดาห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองครับอย่ารอช้านะครับไปพบกันเลยนะครับกับคู่ที่หนึ่ง หมายสร้างเงินกับซ้อหญิงเจริญการจังครับจะเจอกับโซนองอูนะครับหมายสร้างเงินนี่อายุยี่สิบสี่ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรกับ เป็นเด็กแมวองโซนกับผมจอกมาแล้วหกสิบกว่าครั้งครับ เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทบูดูดันกับเดินเข้ามากับตีขาต่อยมัดรุนแรงมากๆครับกดนับกดน็อกมาแล้วไม่ทวนครับ ฟอร์มสดมากๆกับช่วงหลังดูดีมากๆเลยครับวันนี้จะเจอกับโซนองอูนะครับ โซนองอูนี่เป็นมวยเมียนมานะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเหมือนกันกับอายุยี่สิบสามปีกับชกมาแล้วสามสิบกว่าครั้งครับเป็นมวยบูเดินเปิดเกมเข้าหาเหมือนกันครับคู่นี้แลกกันมั่นแน่ครับแต่เชื่อผมนะครับกระดูกประสบการณ์เป็นรองครับวันนี้นะครับไม้สร้างเงินตัวเดียวเลยครับกดนับกดน็อกแน่นอนครับ ไปต่อกันเลยนะครับกับคู่ที่สอง เพชรส่วนหลวงหลดยกนะครับจะเจอกับฟ้าลิขิตนายกจอยป่าจีนนะครับ เพชรนะครับอายุสิบเก้าปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับเป็นเด็กก้อนแก่นนะครับชกมาแล้วห้าสิบกว่าครั้งครับ เป็นมวยบู๊กับตีขาต่อยมัดรุนแรงมาครับเป็นมวยนักลงทุนเลยนะครับฟอร์มหลังๆก็ดูดีมากๆครับสดมากๆครับ โดยฟังกูชกนะครับฟ้าลิขิตกับ อายุสิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรกับเป็นเด็กกงล้านะครับเด็กปัตตาลุงกับเด็กใต้ครับ ชกมาแล้วก็ห้าสิบกว่าครั้งนะครับเป็นมวยบู๊เหมือนกันครับเปิดเกม เตะขาต่อยมัดรุนแรงครับฟอร์มหลังๆก็สดมากๆครับ คู่นี้สดเจอสดเลยนะครับแต่ว่าผมจอบไปตั้งเป็ดนะครับ ผมว่ากระดูกมวยดีว่ากับป้านป้านตัวดีๆมาเยอะว่านะครับวันนี้ผมว่าปลายปลายเบียดได้ครับ ไปต่อกันเลยนะครับกับคู่ที่สามยอดอุดรกับบีเอสมวยไทยครับจะเจอกับเพชรเกียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับยอดอุดรนี่อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับเป็นเด็กจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมชกมาแล้วร้อยว่าครั้งนะครับอาวุธมวยขอบเครื่องครับผม ไม่ต้องพูดถึงกับกระดูกประสบการณ์ครับฝีมือจัดจ้านมากๆครับ มีทุกลูกนะครับลูกเก่งคือลูกดักซอกเลยครับ แข่งซ้ายจัดจ้านมากครับ นักรุนแรงเลยครับ ชกวันมาแล้วสองครั้งนะครับ มาไฟแรกก็แพ้น็อกกับแต่ไฟล่าสุดนี่ก็มาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับชนะน็อกมาครับในยกที่หนึ่ง ส่วนเพชรเกียงไกรนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับ เป็นรุ่นน้องนะครับอายุห่างกันสิบปีเลยครับผม อ่าเป็นเด็กนครราชสีมานะครับชกมาแล้วหกสิบกว่าครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับ อาวุธกอบเครื่องมีทุกลูกกับฟอร์มหลังๆก็สดมากับชนะ น็อกชนะรัวๆติดกันมาไล่ไฟแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยชกรายการวันนะครับไฟนี้เป็นไฟเล็กนะครับ แต่ว่าคู่นี้ผมจอบไปที่ ยอดอุดรนะครับ ผมว่า